ตอบคำถามกับน้องเซลล์ ช่วงนี้คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆ จะมีคำถามอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ทางบริษัท Wealthy Shipping จะไม่มีสต็อกสินค้านะคะ แต่จะเป็นการหาสินค้าตามความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถส่งรูปหรือลิงก์ของสินค้ามาทางเพจหรือ ไลน์ ของบริษัทได้เลยค่ะ กรณีฝากสั่งสินค้า ทางบริษัทจะไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมค่ะ หนึ่งชิ้นก็สามารถฝากสั่งกับทางบริษัทได้ สำหรับสินค้าที่นำเข้าไม่ได้นะคะ คืออาหารสด อาหารแช่แข็ง สินค้าที่เสี่ยงต่อการติดไฟ สิ่งมีชีวิต และสิ่งของที่ผิดกฎหมายทุกชนิดค่ะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่สินค้าจะถึงโกดังไทย ระยะเวลาในการจัดส่งทางรถจะใช้ระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการขนส่ง ทางเรือจะใช้ระยะเวลา สิบสองถึงยี่สิบ วันในการจัดส่งค่ะ หากคุณลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากนำเข้าสินค้าจากจีน สามารถทักหาน้องเซลล์บริษัท Wealthy Shipping ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ Wealthy Shipping บริการรับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร ถูกดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping ค่ะ